เป็นไงเออสดแสสดแสคือเก่าครับผม โอ้ เต็มเลยเนาะ ยังมีปลาเขานะบ่อุ้ย นี่มาแล้ว บักบู <laughs> ปลาเขาเลยครับผมปลาเริ่มเขาแล้วพี่น้อง ปลาบูครับผมนี่เขาแล้ว แล้วกุ้งบ่ค่อยหลายครับผมเพราะว่าปลาบูมันเขาเนาะ มันมันมันครับ นี่ครับผม ปลาบูเนาะ ใส่บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผม มันมันครับผม สองหลัง ก็ได้กินอยู่ กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่กราบสวัสดีน้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่เขามาเบิ่งผมในคลิปนี้ มื้อนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมา ดักกุ้งคือเก่าครับ <laughs> ดักกุ้งมานี่นี่หลายคลิปแล้วเนาะอย่าฝ่าเบื่อกันนะครับเนาะ <laughs> เอ่อ บรรยากาศสีหนาวๆคือเก่าครับผมอากาศหนาวๆยามมื้อแลงเนาะแต่ก็บ่หนาวแห้งปานใดดอก น้ำบกดีดีครับผม น้ำ บกจนเห็นดินเลยเนาะ น้ำบกขนาดครับ ใสติ่งหลิงเลยน้ำ เลิกงานมาแล้วเฮาก็มา หาดัก กุ้งหอยปูปลาเนาะเพื่อได้ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ปลาครับ บ่คือตอนดักแรกๆเนาะดักแรกๆนี่ได้ปลาบูปลากระสงครับผม ช่วงนี้ปลาบ่ค่อยเข้าเลย ได้แต่กุ้งเนาะกุ้งฝอยใหญ่ เอ่อ พอดีว่า บ่ค่อยว่างครับก็เลยมีแต่ดักกุ้งนี่แหละเลิกงานมาเฮาก็พอได้ดักได้กินอยู่เนาะแต่ว่าปลามันบ่เข้าช่วงนี้ ลองดักไปเรื่อยๆครับเพื่อหมานเนาะ ไปครับผมไปดักน้ำกัน ไปครับผม อุ้ย ปลาปลาปลา ปลาตื่นครับเมื่อกี้ หลังแหลกหลังแหลกแหกหมาน เหยื่อนี่เป็นอาหารปลาดุกใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นอาหารปลาดุกสำเร็จรูปครับ ดักกุ้งดัก ดักอาหารปลาดุกนี่แน่นอนอยู่แล้วครับผม เขาดีดีครับ ดักเออ สิหมานบ่ เออ หลังแหลกแหกมันครับผม ป๊าดย่างมาเห็นแนวอยากได้ครับผม อุ้ย มันคือบ่เข้าแน่เนาะพุ่นน่ะกามบักใหญ่เลยพุ่นเลยครับ <laughs> สากมัน โอ้ตายบ่กี่มื้อแล้วมั้งนี่ นี่ครับผมสากมัน โอ้บักนี่มันคือบ่เข้าเฮาแน่ครับผม เข้านี่เอ้ยหมานคักหมานแน่เลยนี่ กุ้งฝอยหลายๆ <laughs> กุ้งแม่น้ำก็มีเนาะแต่มันบ่เข้าครับผม แต่ว่า ดักอยู่ ทับพระแดงอะครับ เขาอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> แต่นั่นเป็นอาหารไผ่เขียวเนาะเขาอยู่ตัวหนึ่ง สาก สากไอ้กุ้งแม่น้ำนี่ผมเห็นหลายเทื่อแล้วเนาะแต่ว่า บ่เคยได้จักเทื่อครับผม เขาแต่กุ้งฝอยนะครับเพื่อมันมันนำกัน โอ้ หลังใส่นี้ครับผม ใส่หมอง ใส่หยาเป็นแฟนมึง โอ้โหครับผม โอ้ยลึกอยู่ลึกว่าบ่ลึกโอ้ยเพียงแอวครับผม ใส่หมองนี้ลองเบิ่งเนาะ เพื่อสิมานเนี่ยหมองนี้ก็สีลึกๆอยู่ กดลงไปจมเลยครับผม เอออื่นเผาหนาวอีกแล้ว จำเอวเลยครับผม นึกว่าสิบ่ลึก ต้มเครื่องขา โอ้ย ไปครับ เหลืออยู่สองหลังเนาะ ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งสองหลัง มื้ออื่นเช้าพอกันครับผม อ่าบ่ฮู้ดอกของใต้น้ำมันสิมานปานใด <laughs> ได้หยังเฮาก็เอานั่นเนาะว่าแต่มันกินได้เฮาก็เอาหมดกับบรรยากาศครับผมบรรยากาศอยู่ แม่น้ำเพชรบุรีเนาะ สีค่ำๆแน่ นะครับผมพอกันมื้ออื่นเช้า กับสวัสดียามมื้อเช้าครับผมกับสวัสดีพี่กับสวัสดีน้องเนาะ ยามเช้าๆนำกัน มาครับมากู้ มุ้งดักกุ้งหอยปูปลานำกันเนาะ โอ้ยน้ำบ่ลดครับผมน้ำท่วมคือเก่า แต่ว่าน้ำมันลดอยู่ แต่ว่าเฮาใส่ ไว้ก็น่าจะ ท่วมเห็นบ่ใส่ไว้บางพูนนะครับ บรรยากาศเช้าๆครับผม ตีห้ากว่าๆเนาะ เสียงนกเสียงกาฮ้อง อยู่ ไปครับผมไปยามกันเลยครับ อุ้ยลงน้ำแต่เช้าได้ไหมนี่ อากาศสีหนาวๆครับผม อู้ อันนี้สีเลิกๆเติบแน่อยู่ อืม หลังแรกหลังแรก โอ้ยกุ้งเต็มเลยเชาะแชะเชาะแชะเชาะแชะเลยครับผม แนวดักกุ้งเฮากัน โอ้ยปุ่นหมานหมานครับผมหมานอยู่หมานอยู่หลังแรก โอ้เต็มเลยเห็นไหม หลังแรกเต็มทีเลยครับผมหมานอยู่หมานอยู่ กุ้ง กุ้งฝอยเนาะ หมานหมานหมาน เอ้ยเห็นบ่ครับเห็นขาวๆแล้ว นี่เฮาคือลอยเลยนะ โอ้ยอุ้ยขาด อื้อหืออย่าว่าอย่าว่า เป็นไงเออสดแสสดแสคือเก่าครับผม โอ้ เต็มเลยเนาะ เออ ล้างก่อนล้างก่อน อืมครับผม เขาดีดีเลย อืม นะครับผมบ่ผาดเก่าเนาะ มันมันมัน คือว่าได้หลายอยู่ กุ้งฝอยนี่ โอ้ย โอ้โห นี่ครับผม มันมันมัน กุ้งหลายหลายครับ อ่า อืมอีกหลัง อยู่นี่ครับ แต่ว่า เชือกเขาผูกไว้มันอยู่ไสล่ะบัดนี้ ประเด็นคือวงนี้มันลึกเนาะ หาเชือกที่ผูกไว้เบิ่งก่อนครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เชือกที่ผูกไว้ เออนี่ครับ อุ้ยหนัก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  อึ๊บ มีปลาเขาแล้วบ่อุ้ยนี่มาแล้ว บักบู <laughs> ปลาเขาเลยครับผมปลาเริ่มเขาแล้วพี่น้อง ปลาบูครับผมนี่เขาแล้ว แล้วกุ้งบ่ค่อยหลายครับผมเพราะว่าปลาบูมันเขาเนาะ หมานมันหมานครับบักบูมาแล้วนี่หลังนี้หมานปลาบูครับ นี่ครับผมบักบูอยู่ข้างในนะเห็นบ่ ปลาบูเนี่ยครับผม ตัวหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง หนามันชัดๆกันเลยครับผม โอ้ หลังนี้ได้ปลาบูครับผม นี่ บูบักบู เออ โอ้ย กดเอ้ยนะ <laughs> โดดดีดี กัดมือครับผมนี่นี่ครับผม ปลาบูเนาะ ใส่บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผม นี่ครับผม ใส่บ่เริ่มเลย ใส่บ่ค่อยใหญ่ปานใดเดี๋ยวผมปล่อยเนาะ ปล่อยไปครับผม บ่ค่อยใหญ่ปานใด ยางปลาบูเขาได้ตัวเดียวเนาะ นี่มาเบิ่งผลงานเขาครับผม สรุปแล้วเขาสองหลังบูมันเขาไปเหียดหมดเนาะอีกหลังหนึ่ง ปลาก็เริ่มเข้าแล้วครับผม นี่สีพอรักอยู่ นี่ มันๆครับผม สองหลัง พอได้กินอยู่ มันมันมันครับ แกเลยเนาะ กุ้งนี่ บอกเลยว่าโตงามๆทั้งนั้นเลย กุ้งแม่น้ำเพชรบุรีเนาะครับเนาะ ดูสิ อีกหลังหนึ่งเนาะแบบหลายครับผม ผลงานเท่าครับนี่ โอ้ยปุ่นเห็นบ่กุ้งเป็ดแซ่ะแซ่ะเลย เออ กุ้งยังคือสีดำนั่น มันกุ้งแม่น้ำ นี่ได้อยู่ประมาณ ขีดสองขีดครับผม โอ้ลูกปลาครับ ปลาพันปลา ปลาเขามากินหัวอาหารเนาะ แต่มีตายแน่แหละเพราะว่า น้ำมันลดน้อยหนึงครับผม เอ้ยน้ำมันลดน้อยเดียวเนาะมันยังถ่วม ยังถ่วมตุ่มมุงเขาอยู่ ครับบรรยากาศเศร้าๆครับผมแม่น้ำ เพชรบุรีเนาะ นี่ โอ้ปลาขึ้นดีดีครับ ขึ้นจุ๊เจ๊จุ๊เจ๊เลยยามมื้อเช้าเนาะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย คลิปนี้ผมคิงก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับ